โอ้ยสวัสดีพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้อาจจะนุ่งเบิ่งนุ่งใบแน่เสียแดงนั่น เพราะว่า <coughs> อาเทียมมีพลัง เสื้อแดงแรงฤทธิ์ อืม ไม่ได้ไปสำบายบางช่วงผมแบบนี้เหรอ <laughs> พี่น้อง เพิ่นบอกให้มาซอยงานมาเบิ่งงานนะเพิ่นก็มันเป็นตาบ่ยั่งแต่พี่น้องเอ้ย อืม เบิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาถึงทีถึงทีถึงทาง อืม หน้าตาเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องแม่นี่บ่สำบาย เพิ่นสิเปิดไมค์นั่นนะเพิ่นเลยให้มาเบิ่งมาเบิ่งงานมาซอยงานแบบนี้ก็เลยมาเบิ่งไปซั่นนั่นล่ะ จักสังขารสิฮอดยามใดดอก อมยา <laughs> ที่หัวใดบ่แม่นว่าหยังเด้พี่น้อง ขายอะไร ขายลูกชิ้น ของขายละหลายคนพี่น้องเอ้ย เป็นไดพี่น้องร้านน่าอยู่บ่ แม่ณีสิให้เบิ่ง น้องไทย น่าอยู่บ่โอ้ยของขายแม่คือหลายให้เบิ่งกันเบิ่งกัน โอ้ยอันนี้อิหยังนี่ อยากกินน้ำเต้าหู้นะ ร้อนๆนะพี่น้อง แต่เราก็ว่าของกินหลายอยู่เดะเจ้าของร้าน จะไหวบ่เนี่ย อืม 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 เบิ่งสิดีกว่านะแม่น้องนะนี่ ป๊าดเนาะ มาทักทายพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ อั่น มาทักทายพี่น้อง ว่าสิบ่ทักทายก็อดบ่ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอย่างน้อยน้อยก็มาให้ปล่อยคลิปให้กันเบิ่งแหน่ติเนาะพี่น้องแม่นบ่ แต่ว่าเข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันเป็นสว่างอะโลด มันก็คือร้านนวดอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ แต่ว่าลูกค้ามีบ่มีมันอีกเรื่องหนึ่งบ่ว่า <laughs> ลูกค้าบ่มีอยู่บ่ได้เดะเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่มันสิดีส่ำใดก็อยู่บ่ได้เดะ อย่างน้อยก็ต้องได้ลูกค้าได้เนาะ แต่มันยากอยู่ตรงที่ว่า อยู่แค่กับหมู่สองคนมื้อมื้อนี้เลาเอารถไปเก็บมันบ่มีหม้องจอดรถ มื้อนี้ก็เลย มาเฝ้าร้านท่า หุงข้าวหุงหยังก็สิอยู่หลังบ้าน อืม น้องออยก็โอเค น้องออยต้องเอาผ้าขนหนูวางไว้ข้างบนเลย อันนี้มันเพิ่นเฮ็ดใหม่ก็เลยบ่ บ่ค่อยเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็ดีเดะพี่น้อง สะอาดสะอ้านดี ดีอยู่ถ้ามีลูกค้าก็โอเคนะพี่น้อง แม่นี่บ่อยากมานั่งเลาเปิดพัดเลาเปิดแอร์พี่น้องเบิ่งแอร์เลาที่โตบักใหญ่พู้น ไสล่ะ เบิ่งแหน่เบิ่งตู้แอร์แหน่พู้น พู้น ใหญ่ใหญ่พู้นน่ะพี่น้อง เลาเปิดตัวเดียวเย็นเบิดเลย เปิดเบิดมื้อพร้อม <laughs> หนาวตายพอดีเลยพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาให้เบิ่งบรรยากาศว่าเพิ่น คนรู้จักกันนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเปิดร้านใหม่เพิ่นว่ามาช่วยได้บ่ให้มาเบิ่งก่อนก็ได้นะพี่นี่แม่นีก็เลยมาเรื่องของเรื่อง ก็เลยว่าเออไปจั่งใดก็ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องช่วยเพิ่นไปก่อนให้ หมอเพิ่นก็ให้เราหามาเองจั่งซี้นะพี่น้องเราก็มีแต่หมู่แต่พวกมาจั่งซี้นะ ก็เลยว่า อยู่แบบนี้สิบ่ดีกว่ากันติจั่งซี้นะความหมายของแม่นีน่ะ นี่ก็เลย มาเบิ่ง บรรยากาศเห็นบ่ มาเบิ่งโอ้ยทรงผมแม่นีเฮ็ดหยังก็คือเก่าล่ะพี่น้องแม่นีบ่ค่อยสำบาย หลายมื้อแล้วเนี่ย กินยาก็ไคแหน่มันสิหายดีได้จั่งใดแม่นีบ่ได้นอนจักเที่ย ทำงานตลอดบ่ได้ไปพักฟื้นจักเที่ยแหมพี่น้องมันก็หายยาก ชีวิตตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา มาแล้วร้านนวดก็เปิดแอร์จั่งซี้เบิดมื้อเบิดวันเบิดคืน แม่นีก็เลยแบบ มื้อนี้สาวน้อยเพิ่นพักแรมเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ทรงผมแม่นี เพิ่นพักแรมแล้วก็ เพลงพี่แมนมณีวรรณ อย่าลืม แต่ว่าแม่นีก็น่ะแชร์แล้วล่ะพี่น้อง ที่ว่าแชร์ทุกอย่างแล้วนะช่วยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อดันช่วยกัน แม่นีมีโอกาสก็สิไปเบิ่งคือเก่านั่นล่ะบ่ลืมดอกสาวน้อย เพชรบ้านแพงมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มาเว้าสู่ฟังว่าหยังมาเบิ่งงาน ซอยเพิ่นเพิ่นโทรไปว่าให้มาซอยแหน่พะนะ เพิ่นเปิดร้านใหม่ก็เลยมาเบิ่งนี่ล่ะเลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะคือจั่งใดมันเป็นพออยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างหนึ่งมันบ่ได้ไปลมกับไผแหมพี่น้องมันมีแต่เจ้าของกับ กับหมู่เพิ่นให้มาดูแลให้เพิ่นแหน่พะนะก็เลยมาแต่สังขารสิไหวบ่พี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีแหน่เด้อจ้าเด้อแม่นีก็บ่ค่อยสำบายดอกพี่น้องแต่ก็ขัดเขาบ่ได้ก็เลยมา ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ติดตามแล้วขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ณี channel เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า